โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของการใช้งานตัวของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ลูกค้าจะเห็นเป็นรูปตัวบ้านตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้ากดรูปตัวบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของสื่อแล้วก็มัลติมีเดีย พวกวิทยุ การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของคู่มือผู้ใช้งานตัวรถตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือแต่ทีเนี้ยหน้าจอตัวนี้ครับ เขาจะสร้างเป็นทางลัดมาให้ตัวนี้นะครับ เป็น shortcut ให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันแรกตัวสีส้มอันแรกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของการเปิดและปิดวิทยุนะครับ นี่ครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ลูกค้าสามารถเลือกได้จากด้านบนตัวนี้นะครับ เปิดปิดวิทยุกดที่ปุ่ม volume ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดและปิดวิทยุนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ รูปโทรศัพท์สีเขียวตัวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เข้ากับตัวของหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ลูกค้าเปิดตัวของบลูทูธนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ในโทรศัพท์มือถือของลูกค้านะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS หรือว่า iPhone นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ เปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi นะครับ แล้วลูกค้าเข้าไปที่หน้าบลูทูธนะครับ เสร็จปุ๊บลูกค้ากดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ
รหัสรถยนต์ของคุณอุปกรณ์
นะ
คุณ
แล้วเดี๋ยวตัวในโทรศัพท์ลูกค้าครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่า Ford Ranger หรือว่า Ford Everest ให้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นที่หน้าบลูทูธของลูกค้านะครับ ให้ลูกค้ากดที่อนุญาตให้ Sync ค้นหาอุปกรณ์บลูทูธได้เลยนะครับ กดปุ๊บ นะครับ แล้วเดี๋ยวที่หน้าจอ Sync ครับ มันจะขึ้นเป็น
โปรดเลือกทางเลือกพื้นที่
ชื่อโทรศัพท์ของลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ของผมอันแรกนะครับ ผมกดปุ๊บ
โปรด
แบบนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นให้
ทางที่รวม
เรากดจับคู่ที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ลูกค้ากดจับคู่ได้เลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กดอนุญาตอนุญาตได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นให้กดดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ครับ ลูกค้ากดไม่สนใจได้เลยนะครับ
เตือน ความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนน
อ่า อันนี้คือการเชื่อมต่อ
ที่ถนนสามารถใช้
ตัวของบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ
มา
ที่หน้าจอจะถามว่าลูกค้า
เปิดใช้
ต้องการจะใช้ตัวของ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ไหม
รถเคลื่อนที่
ถ้าลูกค้าจะเปิดใช้งานนะครับ ลูกค้ากดเปิดใช้งานที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวตัวรถจะเชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ลูกค้าโดยอัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนที่หน้าจอนะครับที่เป็นรูปตัวโน้ตตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อเหมือนกัน แต่ที่ตัวโน้ตตัวนี้ครับ มันจะเป็นการเชื่อมต่อเฉพาะบลูทูธเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้แค่ตัวสีเขียวตัวเดียวจะเป็นการใช้งานที่ง่ายกว่านะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อมือถือกับตัว Sync โฟร์ เอ นะครับ